ครับสวัสดีครับผม วันนี้มาอัปเดตศาลาเอมอ่อนครับ วันที่ 13 ตุลา65ครับ หลังคาแล้วครับหลังคาแล้ว นี่ครับ อันนี้พื้นอาสงครับเพิ่งมาลงเมื่อจะพักเนี่ยของได้เป็นพื้นอาสง มุงเสร็จแล้วครับ เหลือด้านหลังด้านเดียววันที่ 22รับกฐินให้ทันครับ พระอาจารย์ก็เร่งมานะครับ ครับ ช่างไม่ได้หยุดเลยครับ ช่างไม่ได้หยุดเลย เป็นรูปเป็นร่างเยอะเดี๋ยวเราศาลาหลังนี้จะเป็นพื้นไม้ครับพื้นไม้สัก วางตรง ไม้สักพื้นไม้สักครับแล้วก็มีฝารอบครับ มีฝารอบครับ งบประมาณ12 ล้านครับ12 ล้านบาท จะมีฝาเป็นพื้นไม้สักครับ แล้วเราจะเดินไปถ่ายมุมสูงให้ดูครับ ดูมุมสูงหน่อยครับ ครับนี่เรามาดูมุมสูงนะครับมุมสูงของศาลาเอ็มอ่อนครับ มุมสูง นี่ครับ สวยๆครับสวยเป็นกระเบื้องดินเผาครับ เดี๋ยวอันนี้วางกรเสร็จครับ วางกรแล้วเดี๋ยวจะวางนิ้วนิ้วครับจะมุง น่าจะให้ทันที่22นะครับ ทันที่22อันนี้ <coughs> มันเป็นพื้นไม้สักครับฝาไม้สักหลังนี้ก็ประมาณ12 ล้านครับ ส่วนหลังนี้ก็พื้นก็เป็นของเรานะครับ นี่ครับพื้นที่ปูหลังนี้ก็เป็นพื้นของเรา พื้นหนานิ้วครึ่งครับหน้า12ขึ้นไปครับ เหมือนกับสองหลังครับ นิ้วครึ่งหน้า12ขึ้นไปเหมือนกันครับ นี่ครับ สวยๆครับ3 เดือนครับสร้างมา3 เดือนครับ สนใจ ศาลา ไม้สัก บ้านไม้สัก วันลมทรงไทย ติดต่อร้านมะปรางค้าไม้นะครับอัปเดตวันที่ 13 ตุลา 65 ครับโอเคนะครับสวัสดีครับผม